สวัสดีครับเช้าวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้นะครับผมก็มี ตัวพรีมิกกับซีลีเนียมนะครับมาทดลองใช้นะครับ เพิ่งได้มา แล้วก็จะมาทดลองกับ วัวที่คอกนะครับจำนวน ทั้งหมด 3 ตัวนะครับเป็นวัวท้อง ตัวหนึ่งแล้วก็วัวที่ไม่ท้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวพรีมิกก็จะเป็นตัวอะโกรมิก เบอร์ 45 นะครับอะโกรมิกโคนมเบอร์ 45 นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์เนื่องจาก วัวที่คอกนะครับ จะ ค่อนข้างที่จะผอมนะครับ ก็เลยต้องเสริมพรีมิกนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ซีลีเนียมก็จะช่วยในเรื่องของ บำรุงระบบสืบพันธุ์ช่วยให้การกลับสัตว์หรือว่าการเป็นสัตว์เนี่ย ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับชัดเจนนะครับ ระบบสืบพันธุ์ดีนะครับ รวมทั้ง หลังคลอดนะครับ ถ้ากรณีที่วัวท้องนะครับ ถ้าเราให้กินในช่วงก่อนคลอดนะครับก่อนที่จะคลอดแล้วก็หลังคลอดเนี่ยจะช่วย บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับช่วยให้การกลับสัตว์เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของป้องกันภาวะ ของรกค้างนะครับ สำหรับการใช้นะครับวิธีการใช้ ตัวพรีมิกก็จะให้กิน วันละ2ครั้งนะครับ ครั้งละ1ช้อนนะครับก็จะมีช้อนแถมมาให้ด้วยนะครับครั้งละ1ช้อนผสมกับ อาหารข้นนะครับหรือว่าใครที่ไม่มีอาหารข้นนะครับก็จะ อาจจะใช้พวกรำหรือว่า พวกหญ้าที่บดหรือไม่งั้นก็พวก ต้นกล้วยสับอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเอามาผสมให้กินเช้า1ช้อนแล้วก็เย็น1ช้อนนะครับ ผมก็จะทดลอง ทำนะครับทดลองให้วัวทั้ง3ตัวนี้กินว่า หลังจากที่ใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับวัวที่ผอมๆอยู่นะครับ จะอ้วนขึ้นไหมสุขภาพดีขึ้นไหมนะครับแล้วก็ ดูในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับว่า วัวที่ ยังไม่ท้องแต่ บอกก่อนนะครับว่าวัว2ตัวที่ไม่ท้องเนี่ยคือผมผสมไปแล้วนะครับ ผสมไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับผ่านไป2รอบแล้วแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ บำรุงระบบสืบพันธุ์ได้นะครับถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็จะเห็นผลในระยะยาวนะครับ ส่งผลต่อ การ ผสมติดในรอบถัดไปด้วยนะครับป้องกันภาวะโรคค้างด้วยนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับ การใช้นะครับตัวพรีมิกกับตัวซีลีเนียม E10 Plus นะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็เนี่ยครับช้อน มีช้อนมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตักแล้วก็ตวงตักแล้วก็ปาดเลยนะครับปาดเสมอกับเสมอขอบช้อนนะครับ ตักแล้วก็ปาดแล้วก็เอาใส่นะครับอันนี้ผมมีอาหารข้นอยู่ที่ ให้วัวตัวที่ผอมกินนะครับตัวที่ผอมผมให้กินตัวเดียวนะครับตอนแรกนะครับพอดีว่าได้ตัวพรีมิกกับซีลีเนียมมาก็จะให้กิน อาหารข้นตัวนี้ไปก่อนนะครับพอดีหาลำยังไม่ได้นะครับ ใครที่พอมีทุน อยากให้เห็นผลไวนะครับก็อาจจะเสริมอาหารข้นนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ตัวหนึ่งก็ นิดเดียวเองนะครับไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดด้วยนะครับ ตัวท้องผมจะให้กินนะครับช่วงแรกผมจะให้กิน เฉพาะตัวพรีมิกนะครับเพื่อ ให้เขามีกล้ามเนื้อมีสุขภาพที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับส่วนการบำรุงระบบสืบพันธุ์ก็จะให้กินช่วงหลังคลอด ก่อนคลอดแล้วก็หลังคลอดนะครับ ส่วนตัวที่ ไม่ท้องนะครับยังไม่ท้องเนี่ยก็จะให้กินทั้ง ตัวพรีมิกแล้วก็ตัวซีลีเนียมนะครับเช้าเย็นนะครับวันละ1ช้อนวัน เช้า1ช้อนเย็น1ช้อนครับนี่ครับจะเห็นว่าเขากินดีนะครับคือวัว ชุดนี้ข้อดีคือเขาจะกินลำกินอาหารข้นเป็นนะครับก็ไม่ต้องฝึกนะครับ ก็ถือว่า โอเคครับกินดีเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนมันจะเห็นผลชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็จะพยายามอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับได้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมนะครับเป็นการเสริมพวก ทำให้ร่างกายเขาสมบูรณ์แข็งแรงระบบสืบพันธุ์ สมบูรณ์แข็งแรง เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า วัวที่ผมซื้อมาก็นะครับถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่ามันเป็นวัวที่วัวโครงวัวผอมเลยนะครับ ถ้าจะไม่เสริมเลยนะครับให้กินหญ้ากับฟางอย่างเดียว บางทีมันอาจจะไม่พอนะครับบางทีจะไม่พอ สำหรับการสะสม พลังงานสะสมเพื่อจะเสริมสร้างทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงระบบสืบพันธุ์เขาแข็งแรงนะครับเพื่อจะ ผลิตลูกให้เรานะครับได้อาจจะไม่เพียงพอหรือว่า อาจจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ ทำให้เราจะยืดระยะเวลาการเลี้ยงออกไปนานเกินไปนะครับ ก็เลยลองเอามา เสริมดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ถ้ายังไงก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ผมจะอัปเดตให้ได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ